การกำจัดหอยเชอรี่ในนาข้าว ทำแบบไหน ทำยังไง เดี๋ยวเราไปตามกันเลยครับ ทางนี้ครับ ตามไปเลยครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้พบกับผมนะครับโรงงานวิถีชาวบ้านนะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการกำจัดหอยเชอรี่นะครับ แบบธรรมชาติ และ ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับ แบบธรรมชาติธรรมชาตินะครับ อุปกรณ์ของเราก็มี หนึ่งนะครับ ใช้ถุงปุ๋ยนะครับหรือว่า พลาสติกก็ได้ถุงพลาสติกครับ ถุงสีดำก็ได้ขาวก็ได้ครับหรือว่าเป็นถุงปุ๋ยครับ แล้วก็มีดครับ แล้วก็ เราก็จะใช้อีกอย่างก็คือท่อนมะละกอเดี๋ยวเราไปตัดท่อนมะละกอกัน อันนี้คือเป็น วัตถุดิบ หลักในการ ใช้วันนี้นะครับก็คือต้นมะละกอครับเพราะว่า หอยเชอรี่เขาจะชอบกินต้นมะละกอมาก ครับอันนี้ไม่มีลูกครับเราใช้ต้น เขาเรียกว่าเป็นต้นตัวผู้นะครับแล้วก็จัดการแค่นี้ครับ ได้มาแล้วแล้วก็เดี๋ยวเราไปทำการหั่นที่ กระหน่ำเราครับ วันนี้ก็จะขอ พูดภาษากลางนะครับเพราะว่า ท่านผู้ชมบางท่านอาจจะ ฟังภาษาอีสานไม่รู้เรื่องนะครับเราขออนุญาตใช้ภาษากลางนะครับไป ครับพอได้ต้นมะละกอมาแล้วนะครับเราก็จะตัดนะครับ ตัดก็จะให้ เท่ากับยาวพอๆกับถุงปุ๋ยนะครับ50 เซนครับเนี่ยตัด50 เซน นี่ก็จะได้ท่อนประมาณนี้ โอ้ใหญ่เหมือนกันเดี๋ยวลองดู ประมาณแล้วกันครับประมาณ50 เซน หรือ60 เซนก็ได้ ประมาณนะครับก็เอาที่สะดวกครับ ครับเราจะมาทำกับดักหอยเชอรี่นะครับ โดยใช้ท่อนมะละกอ ท่อนต้นมะละกอครับที่ เป็นมะละกอที่เราไม่ต้องการครับเราก็เอามาใช้ประโยชน์ ทำเป็นกับดักหอยเชอรี่นะครับ เพราะว่าหอยเชอรี่จะชอบกินต้นมะละกอมากครับ โดยการเอามาวางเลยครับวางต้องวางเรียงๆนะก็ทิ้ง แบบนี้ครับ แต่เราต้องตรงนี้เราต้องทำหมายไว้นะครับ เพราะว่าบางท่อนจะจม ท่อนมะละกอก็จะจมเราก็ต้องทำหมายไว้ โดยการใช้ หญ้าหรืออะไรก็ได้นะครับ ใช้ต้นไม้นะครับ ใช้ต้นไม้ครับ ทำหมายไว้เดี๋ยวเราจะหลง เราจะลืมนะว่าเราเอาลงตรงไหน เราไปทำตรงน้ำลึกๆกันไป นี่ครับเราจะทำปักหมุด เราจะปักเราจะวาง กับดักหอยเชอรี่ครับ ก็เอาน้ำใส่ให้เต็มครับ เราก็เอาไว้ในโคลนในนาข้าวนะเราทำหมายไว้ แล้วเราจะลืม นี่ครับหอยเชอรี่เยอะมากครับ รอเวลาเขาจะ กินข้าวเราครับเราก็ต้องกำจัดเขาก่อนโดยวิธีการธรรมชาติครับ เราจะไม่ ใช้สารเคมีในการ ฆ่านะครับเพื่อ ความปลอดภัยของเราเองนะครับเพราะว่าเราทำเองกินเองครับ เราก็จะใช้กับดัก มะละกอฆ่าหอยเชอรี่ วิธีทำนะครับ วิธีทำนะครับ ก็ ใช้ถุงปุ๋ยหรือถุงพลาสติกนะครับ มาวางครับ มาวางแล้วก็เอาน้ำเข้าสักนิดนึงครับ น้ำเข้าสักนิดนึง เข้าแล้วก็ เพื่อจะให้เขาไม่ลอยหนีนะครับ แล้วก็ใช้ ท่อนมะละกอนะครับ ใส่ไปข้างในเลยนะครับ ใส่ไปแค่ในถุงนะครับ เวลา ถ้าหอยพวกหอยเชอรี่หรือ หอยอย่างอื่นเข้าครับ เราก็ต้องไม่ต้องเสียเวลาในการเก็บนะครับเราก็จับยกขึ้นแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ หรือไม่ก็เอาท่อนนี้วางไว้ข้างบนถุงปุ๋ยอย่างนี้ก็ได้ครับ แล้วเวลานั้นเราก็ หอบขึ้นแบบนี้เลย ยกขึ้นทั้งถุงปุ๋ยทั้ง ท่อนมะละกอนะครับ แล้วก็เราจะทิ้งไว้ประมาณสัก 1-2 คืนนะครับแล้วเราก็ จะมายกถุงปุ๋ยขึ้นนะครับ เดี๋ยว เรามาตามผล พรุ่งนี้นะครับ ว่า หอยเชอรี่จะ เข้า กับดักของเราหรือไม่ครับอันนี้จะเป็นคล้ายกับดักหอยเชอรี่นะครับ เพราะว่า บริเวณนี้หอยเชอรี่เยอะมากครับ เขาจะชอบมากินต้น ข้าวของเราครับให้ทำให้เสียหายนะครับ เยอะจริงๆครับ เยอะมาก เราใช้ต้นมะละกอเป็นกับดักหอยเชอรี่ครับ โอเคครับนะครับเรามาดูผลงานที่เราทำกับดักไว้นะครับว่าเราจะ ปราบหอยเชอรี่ได้ขนาดไหนครับตามมาดูครับ เจ้าหอยเชอรี่ครับ ไหน นี่นะครับ หอยเชอรี่ก็จะชอบกิน มะละกอครับ อันนี้ก็ พอได้ครับ สงสัยตัวนี้มีน้อยเราไปดูตัวอื่นต่อ เยอะไหม ดูต่อ โอ้ยค่อยเยอะ แสดงว่ามีน้อย เข้าไปนิดนึง ไปดูต่อครับ อันนี้ตัวนี้จะเป็นรอยไว้นะครับ รอยไว้เฉยๆ มีไหม โอ้เพียบครับ ถ้ามันเยอะงี้เราก็เอาถุงครับใส่ นี่นะครับเยอะ นี่คือวิธีการ จับดักหอยเชอรี่แบบ นี่ครับข้างล่างก็เยอะครับ แบบสมัยเก่า แบบภูมิปัญญา เยอะครับเขาจะมากิน เราก็เอาตัวนี้ดักมันเข้ามารวมๆโดยเราไม่ต้อง เรามาดูตัวนี้ต่อครับ เป็นไงบ้าง ตัวนี้นะครับ อันนี้มันลอยน่าจะไม่ค่อยมีมีบ้างนิดหน่อย มาดูตัวนี้กัน เป็นไงบ้าง แค่ลอยครับแค่ลอย มาดูตัวนี้ครับ อันนี้ตัวนี้ครับ กับดักเขาแล้วก็เอาไปกำจัด ครับตัวนี้ครับ ท่อนนี้เป็นไง โอ้โหเยอะเลยครับ เยอะครับเยอะพอได้ครับ ข้างล่างมีไหม ข้างล่างก็มีครับ โอเค ไปต่อรีบขึ้น ขึ้น ท่านผู้ชมครับ เราก็มาดูผลงานนะครับ จากเราที่วาง ท่อนมะละกอไว้นะครับ เราก็จะมาดูว่า เป็นยังไงบ้างครับ สำหรับการวิธีการ กำจัด หอย เชอรี่ในนาข้าวนะครับ โดยวิธีธรรมชาติครับ เรามาดูผลงานครับ ไปตามมาครับ เราก็จะใช้ถุงปุ๋ยครับลอง เป็นไงมั่ง ลองดูครับอันนี้เราวางในถุงนะครับ เราจะยกไอ้ถุงนี่ทำง่ายครับ ทำง่ายมากครับ เราก็จะยกขึ้นทั้งถุงเลยนะครับ มาดูผลงานครับ โอ้โหครับเยียบ มาดู มาดูครับกับดักเราทำงานไหมครับโอ้โหหอยเยอะ ครับเทดูครับ ดูนะครับ นี่นะครับ ก็ หอยก็จะมากินต้นมะละกอนะครับ แล้วก็ ทีนี้เราได้หอยมาอย่างนี้แล้วก็ กำจัดง่ายครับหรือจะปล่อยไว้อย่างนี้เดี๋ยวเขาก็ เขาแดดเองครับหรือว่าจะเอาไปทำกับข้าวก็ได้นะครับ ไปเรามาดูท่านต่อไปครับ เนี่ยครับนะครับเราก็จะเอาถุงปุ๋ยนะครับไปลอง เพื่อไม่ให้เขา ร่วงลงน้ำนะครับ เป็นไงครับ จะไปลองดูกัน มีบ้างครับโอ้มีไม่เยอะครับแต่ว่า ตั้งรูในรูก็มี นี่จะเป็นหอยนาครับ แล้วก็หอยจุ๊บ หอยขม มีข้างล่างมีไหม มีบ้างครับแต่ไม่เยอะ เรามาดูอันต่อมาครับ อันนี้ก็จะวางไว้เฉยๆครับให้เขามาเกาะนะครับ เหมือนเปรียบเสมือนการ ใช้เหยื่อเป็นเหยื่อครับเดี๋ยวก็เอาถุงปุ๋ยรองข้างล่าง อ๋อนี่มีบ้างครับไม่เยอะครับ แสดงว่าเริ่มหมดละ